น้อง กราบทักทายสบายดีพี่น้องเด้ออยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศแบบ แดดแดดแน่ครึ้มแน่มื้อนี้ อยู่ทงนาอยู่น้ำเขาเขียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ช่วงนี้แดดมันอยากเป็นมกขี้เถ้าจังใดบุ ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอาคือฝนสิมาอีกแหละมื้อเช้านี่ตกอยู่ มื้อเช้านี่ก็ตกยากๆลงมาพี่น้องเอ้ยฝนดีๆช่วงนี้จะคือเดือนเก้าเดือนสิบนี่แหละ ตอนนี้สาวชุมนี้ก็มีแนวเฮ็ดอีกแหละพี่น้องเอ้ยอยู่นาอยู่ไร่ก็ได้บ่ได้อยู่ซื่อๆเฮาสิมาสานต่อห้องน้ำน้อยๆของเฮา สิมาสาบพี่น้องเอ้ยสาบแล้วก็สิ สาบแล้วยังว่าสิเอาอันกระเบื้องมาปูใส่หม้อหัวส้วมอยู่ อ้ายเพิ่นหาก็ก่อแล้ว <laughs> ผู้เฮ็ดก็เจ็บหลังเจ็บแอวพี่น้องเอ้ย <laughs> อีตาบางน่ะเจ็บแอวอีกแหละ จักว่าอันเหนียวมาไขลังเพิ่นคืนมาอีกแล้วบ่จักคือเจ็บแอวอีกแหละ ตอนนั้นน่ะเป็นเหนียวมาไขลังแล้วเฮ็ดยากินแล้วมันก็เซาพี่น้องมันเซาเจ็บมา บ่แม่นเป็น สองสามปีพู้นบ่จักเอ้ยมันเซาเนาะ ที่บ่ได้จมเจ็บหั้นนะพี่น้องเอ้ยมันก็มันสงสัยมันเกิดใหม่อีกบ่จัก คือแบบว่าเราเฮ็ดหยังมันก็หงุดหงิดเด้บัดนี้มันเจ็บ ผู้หนึ่งเจ็บแขวผู้หนึ่งเจ็บหลังโอ๊ยจะแม่นสาด ผู้เจ็บฟันก็ยังบ่ได้เซาเด้อพี่น้องเอ้ย แก้มก็ยังไข้อยู่ นั่นเซาเลยแท้ มื้อวานนี่ก็ไปหาหมออีก มันก็โยบอยู่ แต่ว่าฟันน่ะมันสิถ่วมถ่วมฟัน แขวกกแขวเซาเรานี่พี่น้อง หมอว่าประมาณอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวสิมาสาบซอยอ้ายเพิ่นเฮ็ดสาบห้องน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ว้าเถียงสาวจิ๋วบ้านนาคือม่วนแท้วะ พ่อใหญ่อูบ่เปิดเพลงทวนๆ เปิดเพลงดังกวากๆอยู่ เฮาผสมปูนซะก่อนแล้วก็สิมาน้ำไว้จั่งสิมาตีแล้วก็สาบพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้มันแล้วเป็นอันเป็นชิ้นไป เฮ็ดห้องน้ำแล้วจั่งสิไปเฮ็ดนำ ห่านเฟืองห่านหยังคอกเป็ดคอกไก่ หลายอันหลายแนวจักหน่อยก็ดำนาปื้อบ่จักสิได้เฮ็ดหรือบ่ฮอดไสแหละหญ้าบักถั่วดินก็ยังบ่แล้ว เฮ็ดไปพร้อมกันบ่ซุอันพันแนวหน้าบักถั่วดินก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ย สร้างเป็น ถ่วมบักถั่วดินอยู่ มันหักมันเปียก ฝนตกอยู่ซุมื้อ ก็เลยรอแบบให้เซาปวดแขวจักหน่อยซะก่อนจั่งสิไปก้มอีก เฮ็ดบ่ได้ มันจะปวดฟันแหละมันก็เลยแบบมัน ก้มลงแล้วมันปวดเซาทีนี้ก็เลยบ่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เลยพักผ่อนซะก่อนอ้ายเพิ่นก็เลยมาก่อห้องน้ำให้มันแล้วสาบห้องน้ำมันแล้วซะก่อน ช่วงนี้ อากาศมันแดดจักหน่อยมันมังจักหน่อยเราจั่งเฮ็ดง่ายเนาะหมักถั่วดินก็ได้ ข่อยสิตีให้แล้วเจ้าน้ำมาใส่ อ้ายตะวันก็มาอู้ยิ้มเป็นๆมาคือไหนเด้ ตะวันกับพ่อใหญ่มาพี่น้องเอ้ย น้องตะวันมา ไม่ใหญ่คือบ่อยากมาน้ำตะวัน หึ
มา
เพิ่นอยากมาอยู่บ่
มาให้ มันบ่ใหญ่
อืม อ้ายเพิ่นอยากได้คือกัน
มึงได้ยอดผักบุ้งยังมันก็ดอกกระเดียเลย
เออ
คือต้น
เอาออกมาอยู่หม้อหุงก็ได้
มันก็ได้เด้
เออนั่นแหละ กินใส่ถุง
อันนั้นเป็นผักบุ้งไว้มันมันเป็นร่างบ่
กินเด็ดเทิงพูลูก
ไว้ว่าน้ำท่วม
หืม
น้ำท่วมหญ้าเราไปลกหญ้ามาปลูกกระทึงแต่ว่าตา
เออ
มันมีเสียมเนี่ยนะประจำอยู่นะสวนเสียมเขาไปดอง เลิกปลูกเจ้าบ่า เฮ็ดตั้งทึง
ท่วมแล้วของเฮาก็ท่วมคือกัน
น้ำแห้ง
อืม น้ำ น้ำอันมื้อนั่นน่ะไปยาเหือไว้ มันลงไปมือใหม่น่ะท่วมเหือ ขึ้นไว้ก็ไว้นี่แหละ ทั้งน้ำฝนทั้งน้ำปล่อยเขื่อน
เอออย่าเป็นปล่อยเคลื่อนนะสิ
อืม ท่วมเบิดเลย น้ำท่วมเวียงจันทน์พร้อม แต่ตัวเมืองเวียงจันทน์แห่งน้ำกว้างอยู่เลย พ่อเขาตีไปน้ำอันนั้นไปน้ำเบาะหรืออะไรหรือตีให้มันแล้วเลย บอกหักเนาะจกอันนี้เนี่ยสมปูนก็คือ เลาะๆเละๆ กำลังผสมพี่น้องเอ้ย นวดนวด สาวนี่นวดไปนวดมากกับมันบ่เข้ากันจักเทื่อ เฮามีกระบะสมปูนก็สำบายพี่น้องบ่ยากเฮ็ดหม้องสมปูน ซื้อแต่โดนๆแล้วแหละคุ้มก็คุ้มแท้ๆห้องน้ำน้อยเฮาก็มีแล้วสักเทื่อ ขอบเฮ็ดอย่าหยุดหย่อนๆคักอีหลีไปตาสิแล้วโพดบ่จักเพาะโลดง่ายอยู่บ่เอาใส่อีกเออถ้ามันแล้วหลายก็มันก็เป็นบางโพดสาบตีแล้วเบิดซะเฮ้ยเดี๋ยวข้อยสิซอยอันนั้นให้ตักปูนให้จั่งบ่ได้แล่นขึ้นแล่นลงมีอันเดียวนี่บ่แนวอันอันนี้เจ้านะมาแนบข้างตาบ่ว่างมานวดสิก่อนพี่น้องไปไปซับนวดนวดนวดเข้ากันแล้วก็เอาก็ไปซับครึ้มท้องฟ้าก็ดีพี่น้องเอ้ยเสียงเพลงอยู่เถียงสาวจิ๋วดังว่อนๆสาวไผ่กับน้าเคยกับพ่อกับพ่อใหญ่พากันถอนหญ้าถั่วดินพี่น้องเอ้ยจักหน่อยจั่งสิขึ้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินข้าวเขียวงามๆโอ้อุ้มทุ่มอยู่ทุ่งใดก็ดีเออว่ามันบ่ฮักมันก็ฮักอยู่แหละพี่เบาเนาะเดี๋ยวลูกย่างออกไม่เรื่องพ่อเหยียดไปได้เลยเอาใส่แล้วบ่เอาใส่แล้วเค็ดเอาของหน้ามันย่องกระพุ้ยเพาะข่อยฮู้แล้วจะถอกกันถอกน้ำออกแต่กระพุ้ยถอกน้ำออกแต่กระพุ้ยแล้วเฮาก็ง่อยกระพุ้ยเอาปลาอะไรอะมาจับยังไงเริ่มสาบพี่น้อง ตวยแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มงามแล้ว แล้วก็ตรวจใส่ เป็นยังก่อแล้วหรือยังได้สาบอีกอยู่เนาะพี่น้อง มันบ่งามพุ่นว่ะ มันบ่งาม อืม มันสูงพี่น้องเอ้ย สองเมตรปลาย จักเมตรพอห้องน้ำเจ้านี่ แม่นบ่สองเมตรปลายสามเมตรผู้บ่ยัก ห้องน้ำอีหยังมาสูงกระดอกกระเดียแท้ ถึงพื้นมันพร้อมพู้น เพราะว่าพื้นมันมันเป็นไร่นาเนาะเฮาก็เฮ็ดสูงไว้หั้นเด้พี่น้อง บัดนี้เฮาก็มาวางแผนเพื่ออนาคตเฮาได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานอยู่หม้องนี้ เฮาก็จะต่อใส่นี่เลยเฮ็ดประสิซ้ำนี่พื้นเรือนเฮาหั้นเด้ ก็จะถมถมแล้วก็เฮ็ดเรือนอยู่หม้องนี้ มันก็เป็นไร่นาพี่น้องเอ้ยอยู่นี่นะ เด้ข้าวเฮาก็กำลังงามตัว กำลังแตกกกแตกกอพี่น้องเอ้ย มันหนักสีเหลืองๆแน่ เบิดปุ๋ยแหละ หญ้าอะไรนี่สิเกาะไปให้งัว หญ้าเกาะเกี่ยวไปให้งัวเนี่ยมัน เต็ม เลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนตกห้ามสร้างระบาดนี่ ขึ้นเต็มแผงเลยเด้ ขึ้นเต็มแผงเรียบร้อยฝนตกฝ่าห้องพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่หึมหึม นั่งที่นั่งที่ เอาอย่ามาอยู่นี่ที่ลูกฝนตกนะ ตอนนี้กำลังเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยเขาครัวฝนก็ตกพอฝน ครัวกะหัวพอครัว ย่อย ก็สิเป็นป่นเห็ดไข่พี่น้องแล้วก็ ตำบักหุ่ง อ้ายพี่น้องเอ้ยฝนตกหัวห้ำหัวเฮาเถียงก็ได้ยังบ่ได้ซื้อสังกะสีใหม่มาใส่ฝนตกมาและเปียกเบิด อาหารเที่ยงคนงานสาวสุปนีพี่น้อง เมนูก็คือแกงปลาพี่น้องมื้อนี้แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มเด้อมื้อนี้ก็ออกมาเบิดพ่อซีก็มาเคยละน้องไผ่มืดพี่น้องเอ้ยฝนตกอืมมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนน่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอเคพี่น้องเดี๋ยวสาวสุนีก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเป็นกำลังแรงใจ